สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะเราจะมาบอกตารางเงินเข้านะคะก็ใครที่ยังไม่แบบคุ้นหน้าคุ้นตานะคะก็คือบุ๋มเนี่ยไปตัดผมมานะคะคลิปก่อนหน้านะคะได้ลงไปแล้วนะคะว่าตัดผมไปบริจาคนะคะทีนี้นะคะในวันที่22 25 26 มีนาคมนะคะมีเงินเข้าอะไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็น โครงการของทางภาครัฐทุกๆโครงการเลยนะคะหนึ่งเลยก็คือม.33 เรารักกันนะคะเราชนะในกลุ่มของบัตรประชาชนนะคะเราชนะในกลุ่มของบัตรคนจนและเราชนะในกลุ่มของผู้ที่ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังของกรุงไทยนะคะวันนี้ก็มาแจกแจงรายละเอียดให้ฟังกันนะคะฟังดีๆนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจรายละเอียดต่างๆนะคะในส่วนของการใช้จ่ายหรือว่าในส่วนของอื่นๆนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 22 มีนาคม 64 นะคะม.33 เรารักกันนะคะได้เงินงวดแรกนะคะใช้จ่ายกันบ้างแล้วหรือยังนะคะคนละ 1,000 บาทนะคะใครได้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยให้ชื่นใจกันหน่อยนะคะก็ติดตามข่าวสารมากันนานพอสมควรนะคะสำหรับกลุ่มประกันสังคมม.33 นะคะและในส่วนของม.33 เรารักกันนะคะทางแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะเขาได้ประกาศออกมานะคะว่าจะปิดระบบนะคะในวันที่ 21 ถึง 23 มีนาคม 64 นะคะช่วงเวลา 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าของทุกวันนะคะใครที่จำเป็นจะต้องใช้นะคะก็ให้รีบใช้ก่อน 4 ทุ่มนะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของบัตรคนจนกันบ้างนะคะก็จะมีเงินเข้านะคะในวันที่ 22 มีนาคมนะคะก็คือวันนี้นะคะก็คือผู้พิการนะคะที่มีบัตรคนจนนะคะที่ถือบัตรคนจนเนี่ยกระทรวงการคลังเขาจะทำการโอนเงินให้นะคะเป็นเงินสดนะคะกดใช้ได้คนละ200 บาทนะคะในบัตรคนจนนะคะจากเดิมแล้วนะคะจะต้องโอนให้นะคะคนละ800 บาทในบัญชีนะคะทุกวันที่ 10 ของทุกเดือนและในวันนี้นะคะในกลุ่มม.33 เรารักกันนะคะก็ทำการโอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในแอปเป๋าตังนะคะใครที่ยืนยันตัวตนผ่านแล้วได้รับสิทธิ์แล้วก็เช็คสิทธิ์กันได้เลยนะคะเงินเข้า G Wallet เรียบร้อยนะคะในแอปเป๋าตังนะคะต่อไปนะคะเรามาดูรายละเอียดกันนะคะของเราชนะของกลุ่มผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะซึ่งได้รับนะคะในสัปดาห์ที่ 6 นะคะวันที่ 25 มีนาคม 64 นะคะอีก 1,000 บาทนะคะก็ครบ 7,000 แล้วนะคะสำหรับใครที่สะสมไว้นะคะก็จะครบ 7,000 นะคะสามารถใช้ได้เลยนะคะ 7,000 บาทรวดเดียวนะคะแล้วก็สะสมไว้ใช้นะคะภายใน 31 พฤษภาคมนี้และในส่วนของเราชนะในบัตรคนจนนะคะผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะก็จะได้รับเหมือนเช่นเดียวกันนะคะในวันที่ 26 มีนาคม 64 นะคะซึ่งจะได้รับคนละ 675 บาทและ 700 บาทนะคะ ซึ่งไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ รูดซื้อสินค้าได้อย่างเดียวนะคะ ที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ และในส่วนของเราชนะนะคะ ผู้ที่อยู่ในกลุ่มพิเศษนะคะ ก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน หรือกลุ่มที่เข้าไม่ถึงระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่เขาให้ไปลงทะเบียนที่ธนาคารนะคะ กรุงไทยออมสินธกสนะคะ 3 ธนาคารนี้นะคะก็ใครนะคะที่ยืนยันตัวตนได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะโอนเงินเข้าให้นะคะในวันที่ 26 มีนาคมนะคะ ครบ 7,000 บาท และสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์นะคะ แต่ไปลงทะเบียนในช่วงวันที่ 8 ถึง 26 มีนาคม 64 นะคะ ซึ่งนะคะท่านจะได้รับการตรวจสอบข้อมูลนะคะ เสร็จแล้วนะคะท่านจะได้รับเงินในวันที่ 9 เมษายน 64 นะคะ ซึ่งจะได้รับรวดเดียวเลยนะคะ 7,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ และในส่วนของกลุ่มคนละครึ่งนะคะ ใครที่ใช้ยังไม่หมดนะคะ กระทรวงการคลังนะคะ ก็แจ้งเตือนมาแล้วนะคะว่า 31 มีนาคมนี้นะคะ จะทำการปิดโครงการนะคะ และก็จะทำการตัดยอดนะคะ ให้ใช้จ่ายให้หมดภายใน 31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ ให้ใช้ให้หมดนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ไม่หมดก็เขาจะตัดยอดแล้วนะคะและในส่วนของใครที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าจะมีคนละครึ่งเฟส 3 หรือไม่นะคะ ตอนนี้กระทรวงการคลังก็ยืนยันคำตอบเดิมนะคะ ว่ายังไม่สามารถแจ้งได้นะคะ ว่าจะให้คนละเท่าไหร่แต่ก็มีแน่นอนนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ อยู่ที่ วงเงินอยู่ที่คนละ 3,000 ถึง 3,500 บาทนะคะ และเขาจะไปทบทวนกันอีกทีนะคะ ว่าจะให้ทั้งหมด 30 ล้านคน หรือว่าให้เฉพาะคนเดิมนะคะ ก็ถัวเฉลี่ยไปคนละเท่าไหร่เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เงินเนี่ยเหลือไหมนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ ก็มาแจ้งเตือนกันนะคะ 22 25 แล้วก็ 26 นะคะ มีเงินเข้านะคะสำหรับคลิปข่าวนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ